เอาดี เนี่ยค่ะรวมมีสมาชิกใหม่แล้วก็คือน้องหนอน เนี่ยค่ะเห็นไหมริมสุดเลย อยู่ในตู้ไหน อยู่ในตู้นี้
แอนอยากดูแลคนที่แอนรักไปนานๆเลยต้อง
เห็นไหมคะน่ารักมากนะคะในช่อน ในบ้าน วิดาลูแปนนะคะ มีตัวเนนตกไปตัวเนน สงสารทันตวนนะคะ สงสารน้องมัชเมโล่ เหลือแค่น้องอินกาอยู่คนเดียวเลยนะคะช่วยกำลังใจให้น้องอินกากินป๊อปคอร์นพวกนี้หมดด้วยนะคะ ถ้าอยากให้น้องอินกากินหมดก็หนึ่งถ้าไม่อยากให้น้องกินหมดก็สอนนะคะ